หน่วยการเรียนรู้ เรื่อง เครื่องมือเครื่องใช้ ก่อนอื่นเด็กๆมารู้จักกับเครื่องใช้ก่อนนะคะ เครื่องใช้แบ่งเป็นเครื่องใช้ในบ้านและเครื่องใช้ในห้องเรียน สำหรับเครื่องมือนะคะ ก็จะแบ่งเป็นเครื่องมือการเกษตรและเครื่องมืองานช่างค่ะ เครื่องใช้ภายในบ้าน มีมากมายหลายอย่าง ดังต่อไปนี้ค่ะ ตู้เย็น ให้ความเย็นและเก็บรักษาอาหาร โทรทัศน์ แพร่ภาพข่าวสารรายการต่างๆ โต๊ะ ใช้วางสิ่งของต่างๆ เก้าอี้ ใช้สำหรับนั่ง พัดลมให้ความเย็นสบายช่วยระบายอากาศ หม้อหุงข้าว หุงข้าวให้สุก รักษาอุณหภูมิของข้าว เตารีด ใช้รีดผ้าให้เรียบ เครื่องใช้ภายในห้องเรียน มีมากมายหลายอย่างดังต่อไปนี้ค่ะ กระดานใช้เขียนหรือวาดภาพในการเรียนการสอน โต๊ะนักเรียนใช้วางหนังสืออุปกรณ์การเรียนต่างๆ เก้าอี้ ใช้นั่งเรียน เขียน อ่าน หนังสือมีไว้อ่านศึกษาหาความรู้ ดินสอ มีไว้ขีด เขียน สิ่งต่างๆลงกระดาษ ยางลบ มีไว้ลบสิ่งที่ขีดเขียนผิด เครื่องมือการเกษตร มีมากมายหลายอย่างดังต่อไปนี้ค่ะ บัวรดน้ำ ใช้รดน้ำต้นไม้ จอบ ใช้ขุด ถากหน้าดินให้เรียบ เสียม ใช้ขุดหลุมเพื่อปลูกต้นไม้ ส้อมพรวนดิน ใช้พรวนดินรอบๆโคนต้นไม้ เคียว ใช้เกี่ยวพืชผลประเภทธัญพืช ต้นข้าว เครื่องมือช่าง มีมากมายหลายอย่างดังต่อไปนี้ค่ะ ค้อน ใช้ตอก ทุบ และงัดตะปู ตะปู ใช้ยึด ตรึงเพื่อติดวัสดุต่างๆ เช่น ไม้ ไขควง ใช้สำหรับขันน็อตให้แน่น และใช้เวลาคลายน็อตออก สว่าน ใช้เจาะผนัง เจาะสิ่งต่างๆให้เป็นรู เลื่อย ใช้ตัดวัสดุที่แข็งให้มีขนาดเล็ก เช่น ไม้ หรือโลหะ ตลับเมตร ใช้วัดขนาดสิ่งของต่างๆ การดูแลรักษาเครื่องมือเครื่องใช้ มีดังต่อไปนี้ 1. ทำความสะอาดทุกครั้งหลังเลิกใช้งานหรือใช้ผ้าเช็ดให้แห้ง 2. ถ้าเครื่องมือเป็นโลหะต้องทาด้วยน้ำมันเพื่อป้องกันสนิม 3. ไม่ทิ้งตากแดดตากฝน 4. เก็บเครื่องมือเครื่องใช้อย่างเป็นระเบียบเข้าที่เดิม 5. เครื่องมือเครื่องใช้ที่เป็นอันตรายต้องเก็บให้พ้นจากมือเด็ก
ใช้จอบใช้เสียมทำสวนพรวนดิน เวลากินเราใช้ส้อมใช้ช้อน ของใช้ในครัวมีกระทะกระชอน ส่วนเลื่อยและค้อน ช่างไม้ใช้เอ่ย ใช้จอบใช้เสียมทำสวนพรวนดิน เวลากินเราใช้ส้อมใช้ช้อน ของใช้ในครัวมีกระทะกระชอน ส่วนเลื่อยและค้อน ช่างไม้ใช้เอ่ย